สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่ 1 ลีกครับฮอร์สแฮม พบกับบาร์นสลีย์ คืนนี้เวลาตี 2:45 คู่แรกครับฮอร์สแฮม ฟอร์มเหย้าทำออกมาได้ดีอยู่ไม่น้อย ขณะที่บาร์นสลีย์เสียขวัญจากการบุกไปแพ้ให้ดาร์บี้ เค้าท์ตี้ 3-0 ทำให้เกมนี้เชื่อว่าฮอร์สแฮม มีความมั่นใจที่ดีกว่า ฟันธงฮอร์สแฮมแจ่มในรัง คู่ที่ 2 ซอลฟอร์ด ซิตี้ พบกับปีเตอร์โบโร คืนนี้เวลาตี 2:45 ปีเตอร์โบโร ล่าสุด เพิ่งเปิดบ้านฟาดชัยได้จากเคมบริดจ์ยูไนเต็ด 5-0 นั้นเป็นการเรียกความมั่นใจที่ดี และเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาจะบุกไปเก็บชัยกลับออกมาได้ ด้วยเจ้าถิ่น ซอลฟอร์ด ซิตี้ ฟอร์มหลังอ่อน ฟันธง ปีเตอร์โบโร โชว์โหด คู่ที่ 3 ดาร์บี้ เค้าท์ตี้ พบกับครู คืนนี้เวลาตี 2:45 ครู ฟอร์มยังเป็นรองเจ้าถิ่นอยู่หน่อย แถมยังเป็นการออกไปเยือนกับทีมที่ฟอร์มเหย้าโหดอย่างดาร์บี้ เค้าท์ตี้ ที่ไม่แพ้ใครในบ้าน 8 เกมติด เสมอ 2 ฟันธง ดาร์บี้ เค้าท์ตี้ ยิงขาด คู่ที่ 4 เบอร์ตัน อัลเบี้ยนพบกับพอร์ตเวลา คืนนี้เวลาตี 2:45 พอร์ตเวน ผลงานเกมนอกบ้านทำออกมาได้ย่ำแย่สุดๆ กลับกันเจ้าถิ่นเบอร์ตัน อัลเบี้ยน เกมเหย้าดูดีสุดๆ ด้วยไม่แพ้ 6 เกมติดในรัง ฉะนั้นเกมนี้เชียร์ เบอร์ตัน อัลเบี้ยนเฉียบกว่า คู่ที่ 5 แอคคริงตัน พบกับดอนคาสเตอร์ คืนนี้เวลาตี 2:45 ดอนคาสเตอร์ เก็บชัยไปได้เพียง 2 นัดเท่านั้นตลอด 8 เกมที่ผ่านมาทุกรายการ ขณะที่แอคคริงตัน มีดีกันในรังอยู่ไม่น้อย ด้วยสถิติชนะแพ้ 2 จาก 5 เกมเหย้าท้ายสุดทุกรายการ ฟันธง แอคคริงตัน รับเต็ม 5 คู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก2อันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ